เต็มหมดเลยนะครับผม เต็มรังเลยนะครับผมเพื่อนๆ เพื่อนดู สุดยอดเลยนะครับผม เพื่อนดู มีแต่หัวน้ำหวานนะครับ สวยๆเลยเพื่อนๆ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แผ่นนะครับ เพราะว่า 3-4 แผ่นนี้คงจะยาวน่าดูนะครับ พวกนี้ก็สั้นๆเล็กๆอยู่นะครับผม โอ้ รังนี้มีแต่หัวน้ำหวานเพื่อนๆดู เยอะมากเลย ดูแผ่นนี้ยาวมากเลย สวยมากเลยครับเพื่อนๆ เราต้องเอากรีดจากตรงนี้เลยนะครับ โคตรยาวเลย สุดสวยเลย ดู รังนี้ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก รังนี้ นี่ครับก็ไม่ขายพี่เขานะครับ ก็ไม่คั้นผมก็ขายโลละ 80 บาทนะครับ เฉพาะหัวน้ำหวานนะครับผม ขอบคุณที่
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเอารังผึ้งที่เหลือนะครับ พอดีว่าเอาให้พี่เขานะครับ ทุกปีก็เอาขายให้พี่เขานะครับ พี่เขาจองรังนี้กับที่ยางรถยนต์นะครับ ก็มีน้าๆช่องหนึ่งคอมเมนต์มาถามผมว่า ถามว่าเอาหมดแล้ว เอาหมดไม่เว้นไว้สักรังสักชิ้น แล้วมันจะสร้างรังต่อไหม ผึ้งป่าหรือว่าผึ้งโพรงที่ผมเลี้ยง เวลาเราเอามันเสร็จเราถึงแม้ว่าเราจะเอาไว้แผ่นหรือสองแผ่นมันก็ไม่อยู่มันก็จะหนีไปนะครับผม ก็เดี๋ยวถึงช่วงเดือน มีนาเมษา มันก็จะเข้ามาอยู่รังเดิมอยู่ที่เดิมนะครับผม ก็ ถามว่าแถวตรังเห็นเขาเลี้ยง ไม่เว้นลูกไว้มันจะย้ายไปอยู่ที่อื่นทันทีใช่ครับอันนี้เวลาเราทำ รังมันแตกหรือว่าทำรังมันเสียมันก็จะ โกรธหรือว่ายังไงมันก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นพอถึงเวลา มันก็มาอยู่นะครับก็ผึ้งโพรงนี้มันก็แตกต่างจากผึ้งที่เราเลี้ยงตามสวนนะครับผมอันนั้นที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะเวลาเราเอาแล้วมันก็ไม่หนีมันก็ ยังอยู่นะครับแต่ว่าสัญชาตญาณผึ้งป่านี่ ไม่ใช่นะครับถึงแม้เราเอาเหลือไว้สักแผ่นสองแผ่นมันก็ ไม่อยู่มันก็ไม่อยู่นะครับมันก็หนีไปอยู่ดีนะครับก็เราไม่พูดกันเยอะแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ใส่ชุดแล้วเรามา งัดดูว่ารังนี้ จะมีเยอะไหมนะครับผมแล้วก็ยางรถนี้เต็มไหมนะครับผมเราชมนะครับ
เพื่อนๆดูผึ้งมัน ออกมาแล้วนะครับผม เพื่อนดู เต็มหมดเลยนะครับผม เต็มรังเลยนะครับผมเพื่อนๆ เพื่อนดู สุดยอดเลยนะครับผม หัวน้ำหวาน เต็มหมดเลย เพื่อนดู มีแต่หัวน้ำหวานนะครับ สวยๆเลยเพื่อนๆ รังนี้หัวน้ำหวาน สวยมากเลยเพื่อนๆ ขาวเลยเพื่อนๆ ดูหัวน้ำหวาน หัวน้ำหมดเลยตัวนี้ เฉพาะรังนี้เพื่อนๆ เราก็มาดูที่ยางรถยนต์ว่ามีเยอะไหมนะครับผม ก็จะอยู่ขอบแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราก็จะดูว่ายางรถยนต์นี่เราจะคว่ำออกมาหรือว่ายังไงนะครับ โอ้โห หนักมากเพื่อนๆ ดู มันก็จะทำรังอยู่แบบนี้นะครับ นี่เพื่อนๆ เห็นไหมครับผม สุดยอดเลยนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แผ่นนะครับ เพราะว่าสามสี่แผ่นนี้คงจะยาวน่าดูนะครับ พวกนี้ก็สั้นๆ เล็กๆ อยู่นะครับผม ยังไงเราก็มาเอา แผ่นนี้ไม่น่าจะมีนะเพื่อน เหมือนกับว่ารังเปล่าของมันนะครับผม อันนี้แค่รังเปล่าไม่มีอะไรนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ ดู หัวน้ำหวานทั้งนั้นนะครับนี่ โอ้ รังนี้มีแต่หัวน้ำหวานเพื่อนๆ ดู เยอะมากเลย ปึ๊บ นี่ หัวน้ำหวานทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย หัวน้ำหวานโคตรเยอะเลยเพื่อนๆ ไข่แทบจะไม่มีนะครับเพื่อนๆ ดูแผ่นนี้ยาวมากเลย สวยมากเลยครับเพื่อนๆ เราต้องเอากรีดจากตรงนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆ เห็นไหม โคตรยาวเลย โอ้โห เพื่อนๆ สุดสวยเลย ดู รังนี้ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก รังนี้ เพื่อนดู แผ่นนี้ก็แผ่นสุดท้ายนะครับผมเพื่อน โอ้ ยังมีอีกแผ่นเล็กอยู่ข้างล่างอยู่เลย สวย รังนี้จำเป็นต้องเอาเสียนะครับ แผ่นนี้ แบบนี้นะครับ ทั้งสองรังเพื่อนๆดู เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเอาหัวน้ำหวานอีกที่ แยกอีกที่หนึ่ง แล้วก็ไข่มันอีกที่หนึ่งนะครับผม ว่าหัวน้ำหวานจะได้กี่โลนะครับผม นี่ก็หัวน้ำหวาน จะมามีอยู่แต่ทางนี้นะ นี่ก็เป็นไข่มันนะครับ นี่คือไข่มัน อันนี้หัวน้ำหวานหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แบ่งแยกเสร็จหมดแล้วครับผม อันนี้คือไข่มัน อันนี้คือหัวน้ำหวานมัน เดี๋ยวเรายกชั่งดูว่ามีกี่โลนะครับ ก็ทั้งหมด 8 โล 6 ขีดนะครับผม ก็ได้อยู่ประมาณ 8 ขวดหน่อยๆ นะครับผม 8 ขวดครึ่งนะครับ นี่ครับก็ได้ขายพี่เขานะครับ ก็ไม่คั้นผมก็ขายโลละ 80 บาทนะครับ เฉพาะหัวน้ำหวานนะครับผม ขอบคุณพี่หรือน้าที่ช่วยอุดหนุนทั้ง